สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ ให้ทายว่าวันนี้มาทำอะไรใส่ชุดขาวทั้งตัวด้วย เน่ เดี๋ยวจะพามาเดินที่ เยาวราชครับนี่ ทุกคนวันนี้พามาเดินเยาวราชนะครับในช่วงเทศกาลกินเจวันนี้เป็นวันแรกเลยนะวันที่6นะ และปีนี้ก็รู้สึกจะ10วันวันที่6ถึงวันที่16ป่ะ ที่เขากินเจกันนะวันนี้ก็เลยจะ มาพาทุกคนนะครับมาช้อปปิ้งอาหารเจกันที่เยาวราชเลยนะครับเดี๋ยวนี้กำลังจะเดินไปแถวตลาดเยาวราชนะ ลองดูกันว่าจะได้อะไรกลับบ้านบ้างปะครับ ขอโทษครับเอามะม่วงชิ้นหนึ่ง เอามันครับ เอา70ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ทุกคน มาไม่แวะก็ไม่ได้นะ ร้าน ร้านอะไรนะ เจ๊แป๋วมะม่วงน้ำปลาหวานเจ้าเก่านะครับ ได้มาแล้วครับ นี่ อุ้ยลืมไปมันไม่เจมันมีกุ้งแห้ง ตายแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ แม่กินก็ได้ แล้วตลาดอยู่ไหนเนี่ยฉันเดินเลยตลาดแล้วใช่ไหม แน่ๆเลยเนี่ย นี่ไงทางเข้าตลาดอยู่ตรงนี้นึกว่าเดินเลยไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันดีกว่า นี่ทุกคนของเจนะ ของที่เหมือน ไม่เจแต่เจมากๆอย่าอุ๊ยกาน่าชาย น่ากิน ผักดอง อย่า โทษครับ มีอะไรขายอีกไหมนะ อุ๊ยนี่อาหารเจทุกคน ดูสิ น่าอีสมาก ว้าว หยอง อาหารเจ โอ้ทุกคน คือในตลาดเนี้ย คนเยอะมาก แล้วทุกคนก็คือมุ่งมาซื้อ อาหารเจกันเลยนะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นกำลังเลือกอยู่ว่าจะกินอะไรดี อยากได้กาน่าฉ่ายกลับบ้านนะทุกคน แต่ตอนนี้คือร้อนมากแล้วเดี๋ยวหากาน่าฉ่ายก่อนนะ โอ้โหทุกคนคือลายตาไปหมดละของเจเยอะมากในตลาด ก็ยังไม่รู้เลยอ่ะว่าจะซื้อกาน่าฉ่ายร้านไหนอ่ะเขามีทุกร้านเลยอ่ะ ร้านไหนกาน่าฉ่ายอร่อยอ่ะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยสิครับ เพราะยังไงก็ต้องมาซื้อเรื่อยๆเลยแหละช่วงเนี้ย อุ๊ย อุ๊ยฟองเต้าหู้ทอด ขอโทษครับ โอ้ยน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะทุกคน นี่กาน่าฉ่าย โอ้ยมีบะจ่างเจด้วยอ่ะเวลานี้เขาทำอะไรกันคนเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ร้านนี้ เมื่อกี้น่าจะเจอร้านกาน่าฉ่ายที่อร่อยแล้วอ่ะ คนต่อแถวยาวมาก เดี๋ยวเดินกลับไปใหม่ เมื่อกี้ตอนนี้ร้อนนะออกมาหนีคนก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะกลับไปสู้ อยากกิน โอ้ยวันนี้คนเยอะมาก รถเยอะมากที่เยาวราช แบบ ออกมาไม่แคร์โควิดกันแล้วอะ แล้วก็ร้อนมากๆด้วย โอ้ยร้อนมาก นี่ ช่วงนี้ใครที่กินเจนะ เราแนะนำเลยนะครับ มาเยาวราชกันเลยนะ นี่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาได้นะ ลงสถานีนี้ สถานีวัดมังกรนะครับ หรือจะลงสามยอดก็ได้ รถไฟใต้ดินเนี่ย ง่ายมากสะดวกมาก แล้วที่นี่คือ อาหารเจเยอะสุดๆ ทุกอย่างดูน่ากินไปหมดเลย เมื่อกี้เกือบโดน อะไรนะ ฟองเต้าหู้ทอดตกแล้วอะ อีกนิดเดียวเอง ดีนะลืมไปว่าไดเอทอยู่ช่วงนี้ ป่ะ เดี๋ยวขอเดินกลับไปซื้อกาน่าฉ่ายก่อนนะครับ <laughs> อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย นำเดาหัว อ๋อ นำเดาหู น้ำเต้าหู้จ้ะ โอ้ยเธอเจอร้านลับอ่ะ มันอยู่ในซอยเล็กๆเนาะ เป็นร้านขายอาหารเจนะครับ ผัดอยู่เลย คนดูมันน่าอีสมากๆ ซอยนี้ไปทะลุไหนวะ ทุกคนร้อนมากแล้ว เมื่อกี้เดินกลับไปที่ตลาดมาแล้ว แล้วคือแถวยาวมากเหมือนเดิม แล้วก็ กาน่าฉ่ายต้องรออ่ะ เพราะว่าหม้อที่เขาวางขายอยู่มันหมด ก็เลยเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้ร้านนี้ ใครที่มาก็เม้นบอกหน่อยนะ อาจจะฝากซื้อสักถุงหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่าเนี่ยดูดิสภาพร้อนเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ย แวะกินขนมดีกว่าไหม ร้านบ้าเห่า มอ เคยแล้วครับ เอา หรอ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่มีในเมนู
เอาหรอ งั้นเอาชาลิ้นจี่ แก้วหนึ่งครับ แล้วก็เอา เอาอันนี้เหมือนเดิมแล้วกัน พุดดิ้งโกจิ
เป็นสองรายการนะคะ
ครับผม เดี๋ยวขอจ่ายเป็น
ได้ค่ะเดี๋ยวเรา
ครับ ทุกคนตอนนี้ดิมานั่งอยู่ที่ร้าน bahaotianmi เป็นร้านพุดดิ้งสไตล์ไต้หวันนะครับ แล้วก็สั่งน้ำชาลิ้นจี่ด้วยเขาบอกเป็นเมนูใหม่ อะไรอ่ะ นี่ อันนี้เป็นพุดดิ้งโกจิเบอรี่ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคน พุดดิ้งมันๆนะกับน้ำที่ราดมาหวานๆแล้วก็ เย็นๆนะตัดกับอากาศร้อนตอนนี้มากเลย เดินได้ สดชื่นมาก หมดแล้วครับ อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ เคยมากินละครั้งหนึ่งนี่ครั้งที่สอง มาตอนนี้ดีอย่างหนึ่งมันไม่มีคนเลยไม่ต้องรอคิวนะครับทุกคน มาตอนเที่ยงแบบเราสิ เกลี้ยงแล้วครับ พุดดิ้งโกจิเบอร์รี่ของร้าน bahaotianmi นี่คือชาลิ้นจี่เป็นเมนูใหม่นะครับล่าสุดเลยของร้านนะครับ มาลองกันเร็ว นี่ชาลิ้นจี่นะครับเมนูใหม่ของร้านเขาเลยนะครับ คน มีเนื้อลิ้นจี่ด้วยอ่ะ อุ๊ยอร่อย หอมลิ้นจี่มาก ใช้ได้เลย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีการเชิดเสียง มีการเชิดสิงโตกันเกิดขึ้นนะทุกคน เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ แล้วเราก็คือแปะยิ้มนั่นเอง ทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ได้กินขนมเจแล้วครับ แล้วก็ได้นี่มาดูของเจนะแต่ได้ อะไรวะ ได้ อะไรวะ อ๋อมะม่วงเจ๊แป๋วนะครับมะม่วงน้ำปลาหวานเจ๊แป๋วนะครับ ก็คือจะหลุดเจแล้วใช่ไหมพูด <laughs> โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ชอบไปเที่ยวกับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วยังไงก็เจอกันใหม่นะครับกับ EP หน้าบ๊ายบายครับ
南无波揭摩发歌颂丹斯塔。